สวัสดีครับทุกคน Alone Travel เที่ยวคนเดียว ไปตามใจที่เราอยากไปครับผม วันนี้ผมก็ จะไม่ไปเที่ยวไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราเคยไปเที่ยวคนเดียว เดินทางคนเดียว กินนอนคนเดียว บางทีก็ไปต่างจังหวัดได้หลายที่ก็ ไปพักโฮมสเตย์คนเดียว ไป เดินน้ำตกปีนเขา เดิน ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็คือ คนเดียวครับเพื่อนๆ ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก็คืออยากจะมาแบบเล่า บางครั้งเราก็ลืมสังเกตนะ คือโดยส่วนตัวผมต้องยอมรับก่อนว่าผม เป็นคนที่ ไม่กลัวผีนะครับ ไม่กลัวผี แต่ว่าเชื่อเรื่องผี แต่เราไม่กลัวผีนะครับ ก็เลยเวลาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้แบบ สังเกตอะไร รอบข้าง ว่ามีอะไรคือเราไม่ได้สังเกตอะเราก็ คิดแค่ว่ามันเป็นแบบธรรมชาติ เราเห็นอะไรนู่นนั่นนี่ก็คือธรรมชาติอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยได้สงสัย จนวันหนึ่งผม ถ้าในหัวข้อเพื่อนๆก็ดู อันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เที่ยวคนเดียว เป็นเรื่อง อาจจะตั้งเป็นว่า เรื่องหลอนๆของคนเที่ยวคนเดียว ครับผม อันนี้ก็ ผีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะมาแชร์ ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่าเราไป มาเจอแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนๆต้องกลัวนะเวลาไปเที่ยวคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียวเราก็แบบไปชิวๆไปตามใจที่เราอยากไป แต่ที่ผมมาเล่าเนี่ยคือ ผมก็เพิ่งมาคิด <laughs> มาสังเกต ตอนเวลาเราตัดต่ออะไรเงี้ย อย่างคลิปล่าสุดที่ผม โพสต์ใน Facebook ก็จะเป็นคลิป อันนี้ครับคลิปนี้ คือคลิปนี้ผมถ่ายอยู่ที่ แถวสปันแล้วกัน ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ผม ไปเที่ยว สปันผมไปมา2 ครั้งแล้ว แต่ว่ารอบนี้ผมไปนอนที่สปันคืนหนึ่ง ไปเที่ยวหมู่บ้านห้วยโทนคืนหนึ่ง แต่คลิปนี้ผม ถ่ายไว้นานแล้ว แต่เราเพิ่งมาสังเกตมา ดูว่าเฮ้ย ทำไมคลิปเรา มันมีแต่เราเดินคนเดียว ถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เราก็เพิ่งมาสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเราเดินคนเดียว ทั้งที่ก่อนที่เรา จะตั้งกล้อง ตอนนั้นน่ะ เราสังเกตว่าก็จะมีก็เหมือน ชาวบ้านน่ะเดินไปเดินมาเพราะว่าถนนเส้นนั้นน่ะ มันเป็นถนนเส้นกลางหมู่บ้าน นึกออกไหมเพื่อนเส้นกลางหมู่บ้าน แล้วก็ไอ้ข้างหลังกล้องผมอ่ะมันก็จะเป็นโรงเรียน เลี้ยวขวาขึ้นไปหน่อยจะเป็นภูเขาขึ้นไปที่ที่พักอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ก็ในความหมายก็คือ แล้วผมถ่ายช่วงนั้นมันเป็นช่วง ไม่ใช่ว่าเช้าๆนะเป็นช่วงแบบน่าจะ เที่ยงนะประมาณเที่ยง หรือว่าเขาไปกินข้าวหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนที่ผม เดินมาตั้งกล้องจะถ่ายเนี่ยก็คือว่า เราอะคือเราเห็นอะ เห็นว่ามีชาวบ้านเดินไปเดินมานึกออกไหมไอ้ที่ตั้งกล้อง ที่ตั้งใจว่าที่ตั้งกล้องนะก็คือ เราอยากจะเก็บภาพ ที่เราเดินเข้าหมู่บ้านนึกออกไหมเดินเข้าหมู่บ้านแล้วก็มีกลุ่มชาวบ้านเดินสวนมาอารมณ์เหมือนแบบนักท่องเที่ยวเดินอ่ะเดิน ผมเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ย มุมนี้ดีเพราะว่าจะได้เห็นชาวบ้านเดินไปเดินมา ก็จะเก็บไว้ช็อตนั้นอ่ะผมก็ตั้งกล้อง ตอนตั้งก็เห็น เราก็มองอยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยเห็นเดินไปเดินมานะเห็นเดินไปเดินมา พอเราตั้งกล้องเรากดถ่ายเราก็เดินไป เดี๋ยวผมดูภาพผมเดิน ไปปุ๊บก็เดินวนกลับมา มาเก็บกล้อง ตอนนั้นเราก็ เห็นว่าได้ภาพได้บรรยากาศที่เราตั้งใจไว้แล้ว ก็เพิ่งมาสังเกตว่า <laughs> ตอนที่เราตัดคลิปแล้วก็แบบ ตัดคลิปอยู่ก็เอ๊ะ เราก็สงสัยว่าเอาคนที่เราเห็น เดินไปเดินมา เขาหายไปไหนกันหมด เพราะว่าตอนที่ผมเดินก่อน คือผมตั้งกล้องเนี่ยแล้วก็เดินไปเนี่ย เห็นอยู่นะเห็นก็เห็นคนเดินอยู่อะ มันจะไม่มีคนเดินได้ยังไงถ้าเพื่อนๆไป เที่ยวสปาจะรู้ว่าเส้นเนี้ยเส้นที่เราเดินเนี่ยที่ผมตั้งกล้องอ่ะมันเป็นเส้นกลางหมู่บ้านเลยเป็นเส้นทางใหญ่เลย ในช่วงเวลาหนึ่งมันก็ต้องมี อะไรผ่านมาบ้างแหละมีคนมีอะไรอยู่แล้วแหละตรงนั้นเส้นเป็นเส้นที่ แล้วผมไปช่วงเดือน ธันวาพฤศจิ ก็คิดว่าเอ๊ะ แต่เราก็คิดในทางที่ดีนะว่า <laughs> สงสัยช่วงที่เราตั้งกล้องถ่ายแล้วเดินไปอย่างเงี้ย เขาอาจจะเดินเร็วหรือเปล่าเดินเร็วแล้วก็พ้นกล้องเราไปอะไรเงี้ยก่อนเรา คิดในใจนะ แต่ผมก็ มาคิดอีกทีเอ๊ะ เราก็ไม่ได้แบบว่า คือ ตอนตั้งกล้อง กดเรคคอร์ดแล้วเดินไปเนี่ยเห็นอยู่ไงเราก็เห็นชาวบ้านอยู่ไงว่าเดินมา เราถึงถ่ายเพราะเราต้องการช็อตนั้นอ่ะต้องการช็อตที่มีชาวบ้านมีผู้คนแล้วกันเดินไปเดินมานึก เพื่อนๆจะออกไหมแบบเอาภาพแบบมุมที่แบบเฮ้ย เราเป็นนักท่องเที่ยวเดินเข้าบ้านหมู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็มีชาวบ้านเดินไปเดินมาให้แบบกลมกลืนกัน เนี่ย ก็เพราะมีคนเดินผมก็เลยตั้งกล้องตรงนั้นถ่าย เพื่อนๆ พอผมมาเจอเหตุการณ์เนี้ย ผมก็นึกถึงพยายามนึกถึง <laughs> หลายๆเหตุการณ์นะครับ ที่เรา ไม่ได้สังเกต ที่อาจจะเกิดมีทรงประมาณนี้เหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้สังเกต ก็ จะมีอีกเรื่องนึงนะที่ผม จะเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เรื่องที่ผมเล่าเมื่อกี้น่าจะเป็น สรุปด้วยตัวผมเองนะ เท่าที่ความเชื่อที่ผมเคยได้ยินมาอาจจะเป็น ที่เขาเรียกกันอะไรนะไอ้ชาวบังบดเมืองลับแลหรือเปล่า ที่ผมมองเห็นช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะ อาจจะเห็นแค่ช่วงนึง ประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะเพื่อนๆก็ เป็นเรื่องที่ผมไปนอน ที่โฮมสเตย์ ก็คือต้องข้ามเขาอีกอะข้ามเขาไปหลายหลายลูกอะข้ามเขาไป ไปนอนเป็นโฮมสเตย์บนเขา น่าจะเป็นช่วง คือถ้าเป็นโฮมสเตย์ในบนเขาในหมู่บ้านเขาจะนอนไว ถ้าใครเคยไปแคมปิ้งไปแบบเดินคนเดียวเที่ยวคนเดียวแล้วก็แบบ ช่วงค่ำช่วงดึกอะ แป๊บเดียวเขาก็นอนมันจะไม่มีใครมาเดินเพ่นพ่านนะไม่เหมือน <laughs> แบบเมืองในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะนอนไว ผมกินข้าวกินอะไรเสร็จก็ประมาณ6 โมงเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟ กินข้าว ตะเตรียมของ ชาร์จแบตชาร์จกล้อง ก็เตรียมไว้จะถ่ายพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะเรามาสองวันหนึ่งคืน อ๋อ3 วัน 2 คืน ผมนอนที่สปันคืนหนึ่งแล้วนอนอีกที่ที่ผมพูดอีกที่หนึ่ง คืนหนึ่ง ก็กินข้าวเสร็จ กินอะไรเสร็จชาร์จแบตอาบน้ำเสร็จ ผมก็เตรียมตัวเข้านอน เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรให้ดูไงทีวีก็ไม่ดูเพราะว่าเราก็มีแค่มือถือ ก็เข้านอนน่าจะเป็นช่วงกินข้าว6 โมง นั่งลงนั่งเล่นหน่อยก็ทุ่มหนึ่ง มาทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งผมก็ กางมุ้งกางอะไรเสร็จในห้องเสร็จผม บ้านที่ผมพักเป็นชั้น2อยู่คนเดียว นะครับชั้น2อยู่คนเดียวห้องน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็ส่วนข้างล่างก็ ชั้นที่อยู่ข้างล่างจะไม่ค่อยเปิดไฟเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ ก็จะมีไฟแค่เปิดไฟจะมีแต่ไม่ได้เปิดแต่ว่าเปิดแค่ชั้นบนที่ผมอยู่ ก็จะเปิดแค่ตรงระเบียง ส่วนไฟที่อยู่ในห้องที่ผมนอนมันจะเป็น หลอดกลมๆไม่ใช่เป็นนีออนนะเป็นหลอดกลมๆไม่รู้เพื่อนเคยเห็นไหม แล้วกางมุ้ง แต่ช่วงที่ผมไป ก็ลมแรงนะลมแรง บนภูเขา ลมแรงเหมือนกันนะถ้าใครเคยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็หน้าหนาวที่แบบมีลมอย่างนั้นเลยลมแรงพัดประตู แล้วก็ประตูไอ้ข้างล่างตรงข้างหน้าไอ้เราก็ ไม่รู้ว่ามันมีหินต้องเอามาดันไว้ปิดแล้วจะให้มันเสียงดังเราก็ไม่รู้แล้ว มันก็พัดทั้งคืนโปงปังโปงปังอยู่นั่นแหละเพื่อนๆก็ผม ทุ่มกว่าผมก็ไหว้พระเข้ามุ้งนอน นอนไม่หลับ พูดตรงๆไม่ใช่ว่ากลัวผีนะคือ <laughs> เสียงลมมันพัดแรง พัดทั้งคืนนะเพื่อนๆพัดทั้งคืน แล้วประตูไอ้ข้างล่างไอ้เรา ก็ไม่ได้แบบไปปิดเอาหินมาดันไว้เราก็ไปดูมันก็เปิดตุงปังปึงปังทั้งคืน เราก็นอนไปได้ สักพักหนึ่ง นอนไม่หลับผมก็นอนเล่นมือถือ <laughs> เล่นมือถือดูเฟซบุ๊กไปอะไรไปอย่างเงี้ยดูเพราะว่ามันไม่มีทีวี เราก็ดูไป แล้วก็ น่าจะช่วง จนถึงสัก4 ทุ่มมั้งประมาณ4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มก็เราก็คิดว่า จะพยายามนอนให้หลับ <laughs> ลมแรงมากนะเพื่อนๆลมทั้งคืนแรงมาก ลมแบบ ในขณะที่ ลมมันพัดแรงๆบ้านเป็นบ้านไม้ มันก็จะมีเสียงเหมือนลมพัดนี่แหละตาม รอบข้างๆตามอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว ผมพยายามตั้งใจฟังนะ เพราะว่าผมพยายามจะแยกว่า เสียง ที่ลมพัด กับเสียงที่ เหมือนมีเสียงเดินขึ้นบันไดอ่ะ มันเป็นเสียงลมหรือว่าเป็นเสียงคนเดิน เพราะว่าผมรู้สึกว่าจะมีเสียงเหมือนคนเดินขึ้นบันไดเบาๆอ่ะ ตับ ตับตับขึ้นมา เราก็ นอนฟังอยู่ คือเราแยกออกว่าอันเนี้ย ไม่ใช่เสียง ลมเสียงลมมันเดินไม่ได้ ว่าเสียงลมพัดก็พัดวือไปเลย ก็ผมคิดว่าเป็นเสียง คนเดิน นะครับน่าจะเป็นเสียงคนเดิน แต่ว่ามาเดินที่หยุดที่ตรงหน้าห้อง เพราะว่าประตูข้างในผมล็อกก่อน2ชั้นเข้าไม่ได้ ผมก็พยายาม <laughs> ตั้งใจอยู่นะว่าเอ๊ะ เสียงเดินขึ้นมาเนี่ยหยุดที่หน้าห้องเรา เราก็พยายามตั้งใจอยู่ว่าเฮ้ย จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เสียงเคาะเสียงอะไรเหมือน <laughs> เคยฟังพวกคนเล่าเรื่องผีอ่ะ ก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีเสียงแบบ เหมือนที่ผมได้ยินอ่ะ เดินกลับด้วยนะหยุดแค่หน้าห้องแค่นั้นเอง ก็เลย อันนี้คือมาเล่าให้ฟัง เผื่อใคร เคยมีประสบการณ์ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ จริงๆน่าจะมีหลายที่นะที่ผมไปอาจจะไม่ได้สังเกต เราก็ไม่ได้แบบไปใส่ไม่ค่อยได้ไปใส่ใจมากไง เราไปเที่ยวเราก็เน้นแต่แบบวิวธรรมชาตินอน ชิลๆไม่ค่อยได้มีอะไรแบบ ไปสังเกตว่ามีอะไรไม่งั้นเวลาเราไปเที่ยวจะไม่สนุก มันจะกลัวไปหมด <laughs> แต่ดีที่เราไม่ค่อย กลัวเรื่องผีไงถึงชอบเที่ยวคนเดียว ก็ จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ